โอ้ช่วงนี้นะคะ วิกฤตกำลังระบาด บ้านกำลังจนนะคะรายได้ตกต่ำเราจะต้องพัฒนาแมวของเรานะคะ ให้เป็นดาวดวงใหม่ค่ะโดยการเป็นดาว TikTok อ่าช่วงนี้ สปอนเซอร์เข้าแมวทำทำค่ะใส่สูทไปหรอนี่เป็นละหล่อนะคะนี่เลยใส่ทองนะคะอ่าไปเลยค่ะ อัปเกรดตัวเองก่อนใส่แว่นให้แมวด้วยค่ะเน่ครบสูตรครบเซตเป็นงาพาเมียเข้าบ้านค่ะ ลูกสาวเศรษฐีเหรอเนี่ยแมวตัวนี้ดูดิราศีน้องจับมากเลยค่ะ คุณพ่อครับผมขอตังค์อีกก้อนหนึ่งครับผมนี่เลยเอาตังค์ไปเดทก่อนนะคะอ่าทำให้แม่ยายนี่ แม่ยายหลงรัก ให้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะ เราสบายแล้วค่ะนี้เลย สบายยันชาติหน้าเอาเงินมาอัปเกรดให้หมดเลยค่ะนี้เลย เป็นยังไงนะตรงหน้าต่างนะคะประตู สบายแล้วค่ะ ทำไงดีครับแม่ช่วงนี้คุณหมอเพิ่มยาเบาหวานด้วยดิ ไม่ได้แล้วนะคะอย่างนี้เราต้องออกกำลังกายนะคะ เราจะมาให้เบาหวานชนะเราไม่ได้ เราจะต้องชนะเบาหวานค่ะ นี่เลยออกกำลังกายแมวด้วยค่ะปลาปลากระเป้าก็เพิ่มยาเหมือนกันนะคะปลาปลากระเป้าต้องออกกำลังกายถ่านฟอร์เมอร์ก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ถ่านฟอร์เมอร์เรากินถ่านเยอะนะคะเออ โอเค คุณลุงข้างบ้านก็ต้องออกกำลังกายนะคะลุงเป็นห่วงค่ะนี่เลย เทพีเสรีภาพออกกำลังกายหน่อยค่ะ ช่วงนี้คุณเทพีเขากินเยอะนะคะเออช่วงนี้เขากินโค้กทุกวันทุกเช้าอ่าน้ำยังไง พูดถึงโค้กโค้กก็อ้วนเหมือนกันค่ะ โค้กบวมนะฮะเหมือนโค้กหมดอายุเลยคุณผู้ชมเออเหมือนมันกำลังจะระเบิดอ่ะเออ ต่อไปนะคะอะไรอีกล่ะเอาเกมเก็บก่อนไอ้หนูเออออกกำลังกายค่ะหยุดก่อนเล่นเกมอ่ะเกมอย่าเพิ่งเล่นนะคะอ่าต้องอ่าหนูค่ะอย่าคิดว่าจะแอบพ้นนะคะ แอบกินข้าวฉันจนอ้วนปึ่งขนาดนี้นะฮะนี่เลยค่ะเจ้าหนอนกินกินดอกไม้ฉันจนอ้วนเลยนะคะเอ้ย หน่อยแกบังอาจมากมือตีนก็มีนะคะทำไมไม่ทำมาหากินมันขโมยของชาวบ้านเขานะคะเราจะต้องมาตามหาของที่มันขโมยมานะคะรองเท้าคู่นี้คือโคตรแพงนะคะแกขโมยของฉันได้ยังไง ลูกอมมาค่ะเอาเอาคืนมานะคะอุ้ยมันมันขโมยหวีมาด้วยขนาดหวียังเอาอีกเอาทุกอย่างนะคะโจรคนนี้มาสร้อยคออันแสนแพงนะคะหน้าตาก็พอใช้ได้ขโมยของทำไมคะโอ้เสียดายหน้าตานะคะไม่ก็ไม่ได้หล่อเท่าไหร่หรอกแล้วก็เก็บหมีมาเลยนี่ในเสื้อมีไหมยกมือขึ้นค่ะดูดิมันขโมยกุญแจรถฉันด้วยนะคะรถฉันมันยังไม่เว้นเลยอะหมดยังคะหมดยังเจ๊มึงก็ไม่ช่วยตามหาของเลยนะคะยืนถ่ายอย่างเดียวโอ้โหนี่เลยขนมเลเก็บมาค่ะครบยังนี่ไงหนังสือค่ะหนังสือธรรมะมันขโมยไปทำไมเล่มต้องห้าสิบเหรียญเลยนะคะโคตรแพง โอ้ยตายแล้วคุณอย่าเอาขวดตีหัวฉันนะคะฉันขอร้องโอ้ตายแล้วมีสามีซอกโอกแบบนี้งานบ้านมันก็ไม่ช่วยเราทำนะคะส่วนฉันก็ท้องแก่ด้วยไม่เป็นไรเราจะต้องสู้นะคะเอาขยะทิ้งก่อนเลยนะคะอันดับแรกเลยเดี๋ยวดิขวดบงขวดเบียร์มันก็ไม่ทิ้งนะคะมันกินนะมันปล่อยให้ฉันทำอยู่คนเดียวไม่เป็นไรเราจะเช็ดกระจกก่อนนะคะให้สะอาดค่ะเอาผ้าเช็ดกระจกเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนี้สะอาดใส่กิ๊กค่ะ เออส่วนมันนะคะอัญเชิญออกไปข้างนอกค่ะโอ้งานบงงานบ้านไม่ช่วยนะคะมาสู้ตายค่ะล้างจานถึงฉันจะมีลูกอ่อนฉันก็สู้นะคะเอาสเปรย์ฉีดข้างล่างก่อนเลยนะคะแล้วก็อะไรอีกอะอะไรดีผ้าเช็ดหรือเปล่าไม่ใช่ อ่ะไม่ฟาดค่ะไม่ฟาดไม่ฟาดปุ๊บนี่เลยถูไปถูไปนะคะเดี๋ยวก็สะอาดเองอ่าเช็ดก่อนค่ะนั่งเช็ดเลยฉันสู้มากเลยนะคะถึงเวลาที่ฉันต้องไปอาบน้ำก่อนนี่เลยสดชื่นแล้วนะคะตอนนี้เจ้าหนูสะอาดแล้วส่วนสามีเหรอเฮ้อ เรื่องของมันค่ะให้มันนอนนอกบ้านนะคะ โอ้ตายแล้ว <laughs> ดูภาพสิคะพี่คนนี้เขาก็ไฝเม็ดเบลเลอร์เลยนี่เลยกำจัดไฝก่อนนะคะแมลงวันอีกสกปรกนะคะเป็นพาหนะนำโรคนี่เลยค่ะปัดผมออกก่อนนะฮะความหล่อความอะไรเดี๋ยวก่อนพี่ผมเหลืองนี่เขาตาเหล่ไปปะเออนี่ตากลับมาปกติแล้วนะคะซิปรูดหน่อยเจ๊เออมันโป๊เกินนะบางทีนะคะเอามือเดี๋ยวก่อนเอามือลงก่อนค่ะเออมือลงก่อนนะคะอีเจ๊คนนี้เขาเจ้าชู้จริงนะคะเนี่ยโอ้โห เก็บหมดไม่สนใครนะคะลืมตาก่อนพี่เออลืมตาก่อนนะคะแก้มแก้มป่องไปนะคะจบยังอ่าเรียบร้อยค่ะสมบูรณ์เป็นภาพที่ตึงตาตึงใจมากเลยค่ะมีผู้ชายกอดถึงสองคนเลยน่ะเว้ โอ้โหตายแล้วทำเด็กที่ไหนวะเนี่ย <laughs> เด็กที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหร้องไห้ทีร้องไห้พร้อมกันนะคะเฮ้ยไอ้หนูจะร้องไห้ทำไมจ๊ะร้องก็ร้องพร้อมกันเลยอ่ะไม่ได้อีกอ่ะให้เด็กนั่งโต๊ะนะคะไอ้หนูเล่นนี่เลยค่ะเล่นเอ่อครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูกตอนเด็กๆที่เราเล่นกันนะคะไม่ได้อีกอะไรอ่ะตุ๊กตาตุ๊กตานั่งตรงนี้นะคะปึ๊บนี่เลยฟีลแบบครอบครัวครอบใจอะไรงี้ป้าเออเด็กขาดความอบอุ่นนะคะเขาจะชอบเล่นแบบนี้แหละเออดีรถเรียกบังคับไปเลยลูกดีอ่ะอ่ะใส่ถ่านลูกใส่ถ่านนะคะเปิดการ์ตูนให้น้องดูอ่ะไปนั่งดูการ์ตูนค่ะนั่งดูแมวเหมียวดำนะฮะหนังสือหนังสือทำอะไรไอ้เจ๊อ่านหนังสือค่ะอ่านหนังสือให้เด็กมันนะคะเออเรียบร้อยค่ะเอาหน้าต่างเหรอหน้าต่างมีอะไรเหรอเปิดมา อันนี้อะไรเอ่ยระบายสีนะคะให้น้องระบายสีแบบเงียบๆไปเลยค่ะฝึกสมาธิแล้วก็อีเจ๊เปิดประตูมาทำไมคะเปิดมาดูอย่างนั้นเหรอไม่ช่วยอะไรเลยอ่าอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรอ๋อแมวยางยืดเปิบนี้น้องแมวมาเล่นกับน้องแมวค่ะส่วนน้องคนนี้ก็ยังร้องไห้อยู่นะคะเอามือถือเหรอเอามือถือให้น้องเล่นไปค่ะจบๆนะคะสงบละเออโอ้ดูเธอสิคะเขาเป็นแม่บ้านเต็มตัวเสื้อผ้าขาดขาดนะคะดูผู้ชายดูดิวันๆส่องแต่สาวใน TikTok นะคะแบบนี้ไม่ได้ค่ะเอาไงดีล่ะคะอัปเกรดก่อนนี้เลยใส่ชุดสวยๆนะฮะแล้วก็อะไรอีกล่ะอาหารหล่อปุ๊บอัปเกรดอาหารไปเลยปุ๊บอะไรเกรดโซฟานะคะแล้วก็อะไรอีกอะ คุณแม่คะคุณแม่เรามาอยู่นี้เออล้างจานสิคะแม่ผัวเป็นไงตอนที่ฉันจนน่ะดูถูกเหยียดหยามฉันตอนฉันรวยแกก็ต้องมานั่งล้างจานค่ะฉันไม่ไว้หน้าหรอกค่ะนี่เลยเปลี่ยนรูปค่ะจากรูปสามีภรรยาก้อนนี้เลยเรียบร้อยเปลี่ยนหมดนะคะใส่ซื้อสร้อยคอให้ฉันด้วยทำพงทำผมซื้อรองทงรองเท้านะคะเก๋ๆเลิศๆค่ะนี่เลยเปลี่ยนบ้านใหม่ไอ้ผู้ชายเฮงซวยออกไปค่ะนี่เป็นไง นัดเจอสาวนะคะเออเดี๋ยวมึงก็อกหักเชื่อกูเถอะนะคะเชื่อฉันเถอะ ต่อไปนะครับเกตไลน์นี้เลยปิดประตูปิดกระจกนะฮะปิดกระจกหน้าต่างไม่ให้มันเข้ามาเลยโอ้ยตายแล้วคนจะหลับจะนอนนะคะมายืนเกาหงเกาหัวอยู่นั่นละเสียงมันดังรังคงรังแคโดนหน้าฉันหมดนะคะนี่เลยเอาสเปรย์ไปฉีดค่ะลดรังแคลดเชื้อรานะคะคุณผู้ชมนี่เอาเปิดเกมเสียงดังอีกโอ้ตายแล้วปิดเสียงก่อนไหมเออเสียงดังไปถึงข้างบ้านโอ้โหหมาเห่าอีกเอออ่ะไม่ต้องนอนนะคะพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นไปทำงานหกโมงเช้าเลยไปสายเดี๋ยวโดนเจ้านายด่าอีกโอเคโอ้โหหิวข้าวหรอท้องร้องยังกับฟ้าผ่าแน่เอากินเค้กเข้าไปค่ะลองท้องกันก่อนเลยนะฮะนี่อ่ะยังไม่จบนะคะอะไรเกาะจมูกมึงอีกจะจามอีกใช่ไหม โอ้ยชีวิตมันน่าเหนื่อยนะคะจะนอนสลับนี่เลยออกไปเล่นเกมข้างนอกเลยไปจบนะคะ มาค้นหาสิ่งผิดปกติในรูปภาพนะคะอะไรเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนข้างหลังปลาฉลามมันขึ้นมาบนทรายได้ยังไงล่ะคะนี่ไม่ได้ค่ะนกอันนี้เป็นปอลิโอปะคะนี่เลย feel เหมือนปอลิโอนะคะนกตัวนี้เดี๋ยวนะต้นกล้วยนี่มันต้นมะพร้าวนี่นี่เลยค่ะผิดนะคะผิดผิดสำแดงนะคะเอาไม่ใช่อีกอ้าวเดี๋ยวก่อนต่อไปอะไรอ่ะมือตรงนี้นะคะอันนี้มือผีปะเนี่ยนี่มือผีแน่นอนต่อไปเออจิ้มให้หมดนะคะอ่าตรงเท้าค่ะตรงเท้าผิดรูปไปนิดนึงไม่นิดนึงละเยอะเลย นะคะต่อไปอะไรมือเจ๊คนนี้เอ่อมือมือสี่นิ้วเองเหรอทำไมเหมือนมือผีไม่ใช่เออเรียบร้อยโอ้ตายแล้วชีวิตที่อับเฉานะคะ คุณแม่ฉันยังไม่ให้คุยกับผู้ชายเลยนะเขาติดเสียงเครื่องดับฟังไว้อยู่นะคะเขาไม่ให้เราคุยกับผู้ชายแบบนี้เอานี่เลยค่ะปิดเฟิบนี่เลยไม่ให้เสียงมันเข้านะคะ ต่อไปอะไรดีเอาค้อนมาทุบของขวัญออกเปิ๊บนี่ทิ้งออกเลยค่ะแล้วก็อะไรดีอ่าชักปลั๊กคอมนะคะทีวีค่ะทักได้ไหมอ่าชักปลั๊กเรียบร้อยค่ะรอบนี้คุณแม่ฟังทางทีวีไม่ได้แล้วต่อไปอะไรดีคะเปิดหน้าต่างนะฮะอ่าปล่อยนกปล่อยปลาเลยค่ะเผื่อบุญอันนี้จะได้ช่วยเราได้นะคะจะได้คุยกับผู้ชายได้สะดวกเออแล้วก็กระจกอะไรกระจกทำไงดีกระจกคะกระจกกระจกเออฟัมเลยค่ะกระจกก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะคะกระจกเนี่ยทำไมต้องฟัมก็ไม่รู้อ่ะเอาหมีออกเอาหมีอ่ะปิดไปเลยค่ะไม่รู้ว่าคุณแม่เอ่อใช้เครื่องเสียงดับฟังอยู่ไหนก็ไม่รู้มั่วมั่วไปก่อนอ่ะล็อกประตูค่ะคุณแม่เข้าไม่ได้นะคะคุณแม่จะเข้ามาคุณแม่เข้าไม่ได้นะคะเออแล้วก็อะไรอีกจบยางปิดผ้าม่านค่ะเดี๋ยวคุณแม่แอบดูนะคะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราคุยกับผู้ชายเลยนี้อ่ะมาโทรเลยมะโทรเลยมะฮัลโหลค่ะที่รักอยู่ไหนคะโอเค ฉันคุยได้แล้วคุณแม่ฟังฉันไม่ได้ละ